มึงเบิ่งการสเปรย์คูณหกแบบบ่ต้องลดสโคปหมู่สิโชว์ให้เบิ่ง
เหี้ยวงแรง
ไหน
วงโคตรแรงไอ้เหี้ย เหี้ยมันแบบขี่ม้าแบบงงๆอะซนอะ ไอ้เหี้ยขี่ม้าโคตรเท่ดีบดีบเลยนะ ไอ้เหี้ย ซนเลยชิบหาย มีการดีบ โชว์สเต็ปเลยนะ ลวงเลยไอ้เหี้ย ขำ
ฟุกบอกกูกำลังสิมาซอยเลย
งงเลยไอ้เหี้ย
โดนเหยียบซะงั้น
เออ ห่วย งงจัดเลยเมื่อกี้ เอ้าเหี้ยซนกูเด้งเดี๋ยววะ ลังเลไปหายมากเลยอานี่มาไกลไหม
มีคนบ่วะ
ปืนลูกซองอะเดี๋ยวไว้
ขำ
แลนมายังกับสไปเดอร์แมนสุดท้าย ก็ลูกฟูดเบียด ร่วงเลยไอ้เหี้ย ต้นกู ไอ้มากตายเพราะยิงบอททุกตายเพราะรถอะเมื่อกี้ คือแลนกันเร็วแต่ว่า เป็นรถมั้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนรถซ้นอีกแล้ว กูเป็นเหี้ยงกันรถวะ โอ้ยเหี้ย มันชาร์จฟุกซี่โตเลยตีหนึ่งแล้ว ของฟุกอะ
เยอะจังวะ
ปุ๋ยกูเตะเลย กูถือรถซ้นอีกไอ้เป็นเหี้ยงกันรถวะ
Watch out!
ขี่มาจากไหนบู๊หมออะ
วาเลีย
แม่งหลังเข้า
อีโตที่มันยิงอีอีโตที่มัน ที่กูถือรถซ้นน่ะที่ที่มันยิงเนี่ย อุ้ย
เหี้ยเอ้ยกูตาเลย หมูยิงเบิดยังวะ
รถ เป็นเหี้ยงกันรถไว้เหี้ย
Watch out!
ตีนี่นะมั้งที่มันขี่รถมีอะไรเห็นขวามือขวามือตัวหนึง นอนอยู่หม่องต้นไม้
ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ ขวามือนอนหม่องต้นไม้ขวามือขวามืออีกขวามืออีกนั่นแหละต้นไม้นั่นแหละ
เนี่ย
เออต้นไม้เนี่ยเออเออเออ ไป เห็นหัวอย่างแบบเออดำดำ ตีนี่แหละที่มันขาพวกอะ
ไอ้เหรอตีนี่ตีหลัง
เหี้ย ใช่อ่ะเออก็ตีหลังไงฟุกอยู่หลังไม่ใช่หรือ ตาหลังให้มาไม่ใช่หรือ น่าจะตีนี่แหละที่มันขี่รถจี๊ปมา ถือรถจี๊ปซ้นเนี่ย ขี่มาจากไหน เรียบร้อยเด้อ ทางไรไหน นี่ยังเหลือ เหลือสามตัวแหละตีตีมันอยู่นั่นแหละ แม่งขี่ม้า ขึ้นเนินมามันซ้นกูแตกเลยไอ้เหี้ย นี่สุดยอดจริงๆอัจฉริยะสี่คนคน เฮ้ยเห็นมันขี่รถมาแล้ว ขวามือนะขวามือนะตัวขี่รถอะอยู่ขวามือ
เออ
เออขวา มัน ไป
แปดร้อยซีซี
ดาวดาว
เยี่ยม
นี่
Marked a location.
เออเออ
เฮ้ย วัด
เออ
มันตาย
เฮ้ย
ไม่ใส่วะ
อ๋อ ตายแล้ว
มันล่วงละ
ไปมูแม่งโหดว่ะ สุดจัดว่ะ
ตึงตึง
โฟกครับโฟก
โอ้โหหลังมาอีก มันลาดตัวที่กูยิงดาวไปกูว่า
ออกออกซ้ายเลยก็ได้ครับเพื่อน
เฮ้ย โอ้โห
มันดักอยู่
เออ จะโตวะเนี่ย
มัวแต่เบิ่งขวาบ่ได้เบิ่งหน้าว่างั้น ตุ้ม เจ็บเจ็บ
ตุ้ม
ลอย
อืม
อาจจะตีหนึ่งอ่ะ กูเบิ่งทรงแล้วอ่ะ มึงเบิ่งการสเปรย์คูณหก แบบบ่ต้องลดสโคป หมู่สิโชว์ให้เบิ่ง
เหี้ยวงแรง
เป็นได
วงโคตรแรงไอ้เหี้ย คือ อันวน่ะ ถึงสามป่ะ
เรียบร้อย ดาววงหนึ่งแตก
โอ้โห
โอ้โห
บักนี่ยังอยู่นี่ว่ะ
ออที่สอง
เหี้ยลบสี่